รย์ด็อกเตอร์ธัญลักษณ์ ตอนเรียนปริญญาเอก ก็บอกว่าอาจารย์หนูขอทำในสัตว์ทดลองได้ไหม นะรูปภาพต่อไปนี้เป็นรูปภาพที่เราตื่นเต้นมากในห้องแลบเรานะเราอยากจะแสดงให้ท่านเห็น เราก็เลยคิดไม่ใช่คิดเราก็เลยไปหา literature แล้วก็พบว่ามี animal model อันหนึ่งที่น่าสนใจวิธีการก็คือเขาไปเอาหนู Wistar rat มา แล้วเขาก็ใช้เอนไซม์ปาเปนฉีดเข้าไปในกระดูกอ่อน ฉีดเข้าไปในข้อกระดูก เข้าใจเอนไซม์ปาเปนไหมใครที่กินมะละกอเยอะๆส้มตำเยอะๆเนี่ยจะมีปาเปน ในมะละกอใช่ไหมเขาสกัดเอาเอนไซม์มาแล้วก็ฉีดเข้าไปนะฮะดูซิว่าจะเป็นยังไงเราก็เลยแบ่งหนูออกเป็น5กลุ่ม กลุ่มแรกไม่ต้องทำอะไรเลยกลุ่มที่2ฉีดเฉพาะเซซามินเข้าไปไม่ต้องฉีดเอนไซม์กลุ่มที่3ฉีดอะไรนะที่เป็น OA นี่คือฉีดเอนไซม์เข้าไป กลุ่มที่4ฉีดเอนไซม์เข้าไปสักสัปดาห์หนึ่ง แล้วก็ฉีดอะไรนะฮะเซซามินตามเข้าไป โอเคไหมฮะเป็นกลุ่มที่4กับกลุ่มที่5ใช้โดส2โดสคือ1กับ10คือเราไม่สามารถใช้โดสได้มากกว่านี้แล้วนะเพราะว่าเราต้องเลี้ยงหนูค่อนข้างเยอะนะฮะเราก็เลือกใช้2โดสที่ต่างกัน10เท่านะฮะเพราะฉะนั้นใช้เวลาประมาณฉีดประมาณ3ครั้งทุกๆ3วัน แล้วก็ฉีดเซซามีน6ครั้ง ทุกๆเท่าไหร่นะ5วัน นะฮะทุกๆ5วันแล้วก็ฆ่าหนูมา ลองดูนะครับเราทำอะไรบ้างเราหาดูว่า เนื้อกระดูกอ่อนเป็นยังไง รูป A จะเป็นรูปที่ไม่ได้ทำอะไรเลยกับกระดูกอ่อน รูป B คือรูปที่ทำไมฮะฉีดเฉพาะเซซามินเข้าไปที่เรา expect คือมันไม่ควรจะเกิดอะไรขึ้นถูกต้องไหมนั้นก็จะเห็นได้ว่าความแตกต่างมันแทบจะไม่มีเลย เซลล์ยังอยู่ในลักษณะของคอลัมน์เนื้อของกระดูกอ่อนชั้นบนสุดก็ยัง smooth ก็ยังมีคอลลาเจน network ก็ยังมีอะไรอยู่เยอะแยะมากมายเหมือนเดิมเผลอๆสีมันอาจจะเข้มขึ้นด้วย นั่นก็คือมีการสังเคราะห์มากขึ้นซึ่งจริงๆแล้วเราก็รู้นะครับว่ามันสังเคราะห์มากขึ้น แต่มาดูกลุ่มของอะไรกลุ่มของที่ฉีดเอนไซม์ พวกเราลองจินตนาการดูนะเวลาเราเอาเอนไซม์ปาเป็นหยดบนเนื้อเวลาจะหมักเนื้อ เนื้อมันจะย่อยสลายไปเลย ต้องไหมอันนี้ฉีดเข้าไปในข้อกระดูกหนูอ่ะแล้วมันก็จะไปสลายกระดูกอ่อนก็จะทำให้เนื้อกระดูกอ่อนเนี่ยมันบางลงแล้วก็ chondrocyte เนี่ยมันจะ วุ่นวาย chondrocyte มันจะเปลี่ยนรูปร่างมันจะกระจัดกระจายมันจะไม่เป็นคอลัมน์มันจะไม่คือพูดง่ายๆว่ามันถูก disorganize อะไรล่ะฟังก์ชันไปหมดเลยของ chondrocyte นะฮะแต่พอมาดูกลุ่มที่เท่าไหร่นะกลุ่ม D นะฮะอันนี้เป็นโดส1หน่วยของเซซามีนนะฮะเราก็พบว่ามันกลับมาใกล้เคียงกับกลุ่มของ control มากทั้งกลุ่ม D และกลุ่ม B อันนี้เป็นการย้อมเซลล์แบบธรรมดานะครับ อันนี้ชัดมากเลยนะ ตื่นเต้นมากเลยนะตอนที่ธัญลักษณ์เอารูปมาให้ผมดู รูป A เป็นรูปที่ทำไมฮะ เป็นรูปที่ธรรมดา รูป B เป็นรูปที่ฉีดเซซามีนเข้าไป แต่รูป C นี้สิ ฉีดอะไรเข้าไปนะ ปาเปนเข้าไป ทำให้เกิดโรคจะเห็นไหมมันขาวไปเลยอ่ะ คือมันย่อย extracellular matrix protein ออกไปหมดเลย ทั้งคอลลาเจนทั้งอะไรนี่หลุดไปหมดเลย แล้วก็เซลล์ chondrocyte แต่พอมาใช้เซซามีนที่ 1 micromolar 1 micromolar นะ เราก็พบว่ามันกลับมาใกล้เคียงกับ control มากเลยนะ อันนี้จะแสดงให้เห็นว่าเซซามีนสามารถที่จะ reverse effect defect ของกระดูกอ่อนได้จริงๆนะฮะ เรามาดูรูปนี้เป็นรูปอีกรูปหนึ่งที่เราตื่นเต้นด้วยเหมือนกันก็คือการย้อมคอลลาเจน type 2 คอลลาเจน type 2 ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะเหมือนกับไปเสาเข็มมันต้องมีเหล็กเส้น นะฮะ ในกระดูกอ่อนมันก็ต้องมีคอลลาเจนเป็นตัว network นะฮะรูปแรกเป็นรูปปกติ รูปที่ 2 เป็นรูปของอะไรนะฮะเซซามินธรรมดาไม่มีเอนไซม์เห็นไหมสีมันเข้มขึ้น ซึ่งมันจะสอดคล้องกับ ยีน expression ของคอลลาเจนที่มากขึ้น แล้วพอเอาเอนไซม์ใส่เข้าไป ไม่มีเซซามินนะฮะ ใส่เอนไซม์เข้าไปเฉยๆหายไปเลย คอลลาเจนแทบจะหายไปเลย แต่พอเราเติมเซซามินเข้าไป รักษา มันสามารถที่จะสีมันสามารถที่กลับคืนมาได้ อันนี้เป็นการพิสูจน์ให้เห็นจริง ๆ นะครับว่า in vivo เซซามิน work จริงๆ work จริงๆ กลับมา แล้ว